เหลี่ยมอะค่ะเป็นสามเหลี่ยมมาครอบให้เราเฉยๆเมื่อก่อนเราไม่รู้ว่า อยู่ดีๆเขาก็มาครอบให้แต่ตอนหลังก็เหมือนเป็นการปกป้อง แต่ทีนี้หลังจากที่นุ่นเรียนมานะคะถ้าเจอพลังงานลบหรืออะไรก็แล้วแต่ ให้ปกป้องตัวเองโดยการ ใส่มือคบาลหรือใส่สามเหลี่ยมครอบนะคะแล้วทีนี้ก็บอกกับ ถ้าเจออะไรสิ่งลบๆหรืออะไรรบกวนจิตใจให้คัดคอร์ดเลยค่ะ คัดคอร์ดนะคะทำเองก็ได้ใครก็ได้ทำได้ก็แค่แบบ ให้นึกถึง higher self ของเรามาทำการตัดคอร์ดอะค่ะ ว่าเราไปเจอใครกระทบกับใครคนนั้นคนนี้ขอตัดออกให้หมด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ของนุ่นเนี่ยยังไม่เคยเจอพลังงานลบเรื่องอะไร
กรอบแบบข้าวค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ คัดคอร์ดเนี่ย
สวัสดี
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะฝนคัดคอร์ดนี่คือการตัดสายใยแห่งกรรมใช่ไหมที่เป็นพลังงานลบใช่ไหมพี่นุ่น
ทุกอย่างเลยค่ะพี่เล็ก ไม่จำเป็นต้องเป็นกรรมเป็นพลังงานลบเป็นอะไรก็แล้วแต่ในแต่ละวันที่เราไปเจอ สิ่งต่างๆหรือเจอกับคนที่เขาไม่ชอบหน้าเราเขามาว่าเราหรือ
อ๋อ อืม
อะไรก็แล้วแต่ที่รบกวนจิตใจเราอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ทำการคัดคอร์ดไปเลยทุกคนทำได้ค่ะ ทำง่ายๆนึกถึงภาพที่เรายืนอยู่แล้วก็เหมือนกับ ให้ higher self ค่ะมาตัดคอร์ดดึงเอาสายใยถอนรากถอนโคนทำได้ทุกอย่างเลยค่ะ ตัดแป๊บแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว
อืม
เหมือนกับตอนที่ตอนนั้นที่ มีพี่ที่เขาทำ พานำสมาธิและหลังจากตอนจบเราก็จะตามทำการคัดคอร์ดทุกครั้งอันนี้ค่ะมันก็จะไม่โดนอะไรเลย ค่ะ
ค่ะขอบคุณพี่นุ่นมากเลยค่ะพี่นุ่น
ค่ะ
จะเสริมอะไรต่อไหมคะเมื่อกี้เห็นเหมือนจะพูด
อ๋อไม่ค่ะ พอดีแฟนนอนอยู่ข้างๆก็เลยไม่สะดวกก็เลยไม่บอก
โอเค ได้ค่ะ ค่ะค่ะงั้นเชิญน้องฝนเลยค่ะน้องฝน
ค่ะเมื่อสักครู่ฝนขอเพิ่มเติมเสริมในส่วนของพี่นุ่นนะคะ คือพี่นุ่นก็ได้พูดในเรื่องของวิธีการ รับกับพลังงานลบ ทางด้านพลังงานไปแล้ว เดี๋ยวฝนขอพูดในส่วนของทางกายภาพนะคะสำหรับบางท่านที่อาจจะมองไม่เห็นพลังงานว่าเนี่ยมันเป็นพลังงานสีอะไรยังไงมันลบหรือบวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะพูดทางกายภาพก็คือว่าถ้าคนที่เป็นท่อพลังงานลบก็อย่างเช่นพวกที่ คนรอบตัวเราอะค่ะ ที่ชอบมาพูดในเรื่องที่แบบดราม่าเรื่องลบเรื่องเศร้าอุ้ยทำไมชีวิตฉันมันแย่อย่างนั้นอย่างนี้มาเล่าระบายทุกข์ให้เราฟังนั่นแหละเขาคือท่อพลังงานลบ เราจะมีวิธีการจัดการอย่างไรทางกายภาพทางมิติสามของเรา เช่นว่าเราอาจจะรับฟังเขาถ้าเรารับไหวนะคะ เรารับฟังเขาแล้วก็พยายามเปลี่ยนแนวความคิดทัศนคติของเขาให้เขาเป็นบวกให้เขาปรับขึ้นจากพลังงานลบให้เป็นบวกให้ได้ เราต้องดูแลตัวเองได้ก่อนนะคะไม่ใช่ว่าโดนพลังงานลบของเขาดึงให้เราไปลบไปด้วยแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเรารับไม่ไหวเราเปลี่ยนเขาไม่ได้แล้วมีโอกาสที่มีแนวโน้มว่าเราจะลบไปกับเขา เราก็วางลงค่ะไม่ใช่เรื่องของเราเราก็หลีกหนีจากพลังงานแบบนั้นกลับมาโฟกัสที่พลังงานของตัวเองแล้วเป็นคลื่นความถี่ที่เป็นพลังงานบวก แล้วก็ส่งคลื่นเป็นท่อพลังงานบวกออกไปสู่ภายนอกหรือคนข้างๆอย่างเงี้ยก็จะเป็นพลังงานบวกที่เราอาจจะมองไม่เห็น คือเขาเศร้าๆมาเราก็ยิ้มของเราไปเราไม่ได้เอาเรื่องของเขามานั่งร้องไห้ไปด้วยเรายิ้มเรามีความสุขเราจัดดอกไม้สวยๆอย่างเงี้ยค่ะเขาเห็นเขาก็พลอยได้รับพลังงานกับเราไปด้วย นั่นคือการเปลี่ยนพลังงานเขาแบบหนึ่ง แล้วอีกแบบประเภทหนึ่งคือ บางท่านที่เรารู้อาจจะมีความ แบบตัดสินเราเกลียดเราไม่ชอบเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเรารับพลังงานนั้นได้เรารู้ได้ว่าคนนี้คิดอย่างนี้ โดยที่เขายังไม่รู้จักเราดีพอ เราก็เข้าไปหาเขาก็ได้ค่ะให้เขารู้จักเราดีพอ ฝนเปลี่ยนมาหลายคนแล้วนะคนที่ไม่ชอบฝน แล้วเริ่มคือยิ่งเขาไม่ชอบเราค่ะเรายิ่งให้ความรักเรายิ่งไปส่งความรักให้เขาเรายิ่งดูแลใส่ใจความรู้สึกเขา ในเมื่อเขาสัมผัสได้เป็นพลังงานบวกที่เราส่งออกไปเขาบอกเอ๊ะไอ้น้องคนนี้มันก็แปลกนะฉันไม่ชอบมันฉันส่งพลังงานลบฉันอิจฉาริษยามันฉันคิดในทางที่ไม่ดีกับมันทำไมไม่โกรธเราทำไมมันถึงเข้าหาเราทำไมมันถึงเป็นคนที่ใส่ใจเรามากกว่าคนอื่นอีกอะไรแบบนี้ค่ะจนกลายเป็นพลังงานของเขาที่เป็นอิจฉาริษยาเราไม่โกรธไม่ชอบเราอ่ะกลายเป็นความรักเรานั่นนะคะเราเปลี่ยนพลังงานท่อพลังงานลบนั่นให้เป็นพลังงานบวกแล้ว นั่นนะคะคืออยู่ที่ตัวเราแล้วเราก็ประเมินตัวเราด้วยนะคะว่า เราพร้อมที่จะอยู่ในสถานการณ์นั้นไหมอยู่กับพลังงานนั้นไหมถ้าอยู่แล้วเอาตัวรอดไม่ได้หรือเปลี่ยนพลังงานเขาไม่ได้เราก็กลับมาหาตัวเองอยู่กับตัวเองเป็นพลังงานบวกแล้วก็เข้าหาธรรมชาติอยู่ในโลกของเราที่มีความสุขเป็นพลังงานบวกแล้วส่งสู่มวลรวมเท่านี้ก็ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ให้เปิดหัวใจนะครับเราก็ไม่ต้านไม่ผลักไม่ปฏิเสธ เปิดหัวใจของเรา มันก็เกี่ยวข้องกันทางพลังงานมีกรรมเกี่ยวกัน เราก็ต้องปลดปล่อย คือเราเองเนี่ยเราปลดปล่อยไปหมดแล้วเราไม่ค้างคา แต่ว่าเขาไม่ได้ปลดปล่อยนะแล้วก็ เขามาเนี่ยเขามาเพื่อให้เรา ช่วยเขา ปลดปล่อย นะก็จะยกไปเป็นความรักกันไร้เงื่อนไขอย่างนั้นนะ ก็จะนำเขาให้เข้าสู่ความรักไร้เงื่อนไขให้ใช้จุด นี้ใช้ความรักนี้ เป็นสารตั้งต้นในการที่จะขยายออกไปไม่ได้จำกัดเพียงเรา แต่ให้ขยายไปสู่ผู้คนทั้งหลาย เท่าที่สามารถขยายไปได้ เรา ก็สอนเขานั่นแหละว่าให้ใช้ ให้เปิดหัวใจแล้วก็เปิดรับเอาความรัก จาก higher self ทุกระดับเข้ามาเติมเต็มหัวใจแล้วก็ส่งไปเยียวยาในตัวตนที่มัน บาดเจ็บในภพชาติที่ ขาดหายแล้วก็สูญเสียเจ็บปวดอะไรอย่างนี้มันก็จะเติมเต็มไปพร้อมๆกันในทุกมิติ นะใจมันก็จะคลายแล้วก็จะยกไป แล้วก็ยิ่งเราเมื่อเราเป็นรัก อันเต็มเปี่ยมเนี่ย ก็ไม่ได้ให้ปฏิเสธนะครับว่ารักอันหวานชื่นที่ เคยมี เมื่อเรา สัมผัสถึงความรักอันนั้นได้อย่างเต็มหัวใจแล้ว ก็วางลง แล้วก็ปล่อยไป เมื่อปล่อยเนี่ยเมื่อวาง เมื่อทิ้ง ไอ้ความรักอันหวานชื่นนั้นมันจะตราตรึงชั่วนิรันดร์ แต่ถ้าไม่ทิ้งมันก็จะถูกจำกัดอยู่เช่นนั้น แล้วก็จะโหยหาอยู่เช่นนั้น จะขาดแคลนอยู่เช่นนั้น ครับผม
ใช่ไหมคะ
สำหรับป้าจ้อนเนี่ยนะคะ ถ้าหากว่าเราส่งความรักแล้ว เรารักเขาแล้วเราหวังดีกับเขาแล้ว ทำอะไรดีกับเขาแล้วเขาก็ยังวางใจ ไม่ได้อาจจะใช้ อีโก้ใช้อัตตาใช้แรงอิจฉาริษยาเนี่ย เขายังวางไม่ได้แล้วเขาก็ยังพยายามที่ <coughs> ขออภัยค่ะส่งพลังงานลบอะขึ้นความถี่ต่ำอะ สำหรับป้าจ้อนแล้วเนี่ย ที่จริงแล้วเนี่ยเราไม่ต้องป้องกันอะไรเลยสิ่งที่เราทำก็คือ หยุดคิดไปเองแล้วก็ เลิกเชื่อว่าจะมีอะไรที่มากระทบกับเราหรือว่าเขาจะมาทำร้ายเราได้อะเพราะการที่เราอะเชื่ออย่างนั้นน่ะจะทำให้เราดึงดูด สิ่งร้ายๆลบๆนั้นนะเข้ามาหาตัวเรามันเหมือนกับเป็นการอนุญาตให้พลังงานลบของเขาอะ ที่เขาจะมาทำร้ายเราอะเข้ามาถึงตัวเราได้อะเพราะว่าถ้าหากว่าเราอยู่ในคลื่นความถี่สูงแล้วเนี่ย เราก็จะไม่มีอะไรสามารถมากระทบกับตัวเราได้อะนอกจากว่า ถ้าเราลดคลื่นความถี่ของตัวเราเองอะไปเท่ากับเขาอะ เราก็จะไปรับสิ่งนั้นเองสิ่งที่เราควรเปลี่ยนก็คือความเชื่อว่า ไม่มีอะไรที่สามารถเข้ามากระทบกับเราได้ แล้วก็ไม่มีอะไรที่สามารถ เข้ามาทำร้ายอะไรเราได้ เมื่อนั้นนะ เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องป้องกันอะไรเลยเพราะทุกสิ่งอ่ะก็คือ ผลพวงจากความคิดของเราแล้วก็ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะคิดหรือว่าเชื่ออะไรอ่ะเราก็ต้อง รู้ระลึกไว้ว่า ความเชื่อของเราอ่ะมันจะเป็นความจริงในเมื่อเราเชื่อว่าเราอยู่ในคลื่นพลังงานสูงเราไม่ไปลดคลื่นต่ำอ่ะเพื่อไปกระทบกับเขาอ่ะ เขาก็ไม่สามารถที่จะ ทำอะไรเราได้อะค่ะโดยที่เราก็ไม่ได้ป้องกันอะไรเลยเราเลิกเชื่อเลยว่าเขาเป็นพลังงานลบ เขาก็ทำอะไรเราไม่ได้อะค่ะ ค่ะ
ค่ะขอบคุณป้าจ้อนมากเลยค่ะ